รายงานสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบสอง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววิไลพรผุยพรหม มีระบบและกลไกในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานทางการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพตามเกณฑ์ IQA Award มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนได้จัดให้มีการประชุมวิเคราะห์มาตรฐานแผนพัฒนาชาตินโยบายของรัฐ และความเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน มีการจัดทำประกาศมาตรฐานโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ และการจัดทำคู่มือการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียน แผนปฏิบัติการประจำปี โดยพิจารณาจากการวิเคราะห์วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของโรงเรียน เพื่อนำไปจัดทำโครงการและกิจกรรมของสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่แสดงความท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพระดับดีเลิศ โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมายคุณภาพผู้เรียน คือคุณภาพอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเลิศขึ้นไป และด้านกระบวนการบริหารการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีการประชุมประกันคุณภาพภายใน เพื่อนำข้อเสนอแนะ การประเมินคุณภาพภายนอก และการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา มากำหนดมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับต้นสังกัด และบริบทของโรงเรียน เช่น กิจกรรมอักษรสี การจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อนวัตกรรม บี บี แอล องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารการศึกษาแสดงออกถึงความเป็นผู้นำ โดยการใช้ระบบ มิส โมเดล ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ ของโรงเรียนอย่างรอบคอบ มีการประเมิน ทบทวน ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษาออกแบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษา การบริหารจัดการกลุ่มบริหารสี่ฝ่าย สถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ สถานศึกษาจัดทำปฏิทินปฏิบัติงานประกันคุณภาพภายในประจำปี ผู้บริหารการศึกษามีการนิเทศ กำกับ ติดตาม สนับสนุนผู้รับผิดชอบการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี สถานศึกษามีการใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ พี แอล ซี ในการปรับปรุงงาน พัฒนาบุคลากร และเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก้ปัญหาผู้เรียน สถานศึกษามีรูปแบบการขับเคลื่อนคุณภาพ และใช้นวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โดยการใช้รูปแบบการสอน Active Learning และนวัตกรรมการเรียนการสอน บี บี แอล ครูทุกคนมีนวัตกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนมีระบบและกลไกในการประกันคุณภาพภายในที่สอดคล้องตามบทบาทสถานศึกษา มีการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน เพื่อประเมินตนเองตามมาตรฐานโดยผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก โรงเรียนมีการใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพ และมีวิธีการประเมินที่หลากหลาย เช่น แบบประเมินผู้เรียนรายบุคคล แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามการดำเนินงานกิจกรรม ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการดำเนินงาน โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศ และผลการประเมินตนเอง ที่รายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ผ่าน Google Site และ Facebook โรงเรียน โรงเรียนนำผลการประเมินทั้งจุดเด่น จุดด้อย มาร่วมกันวิเคราะห์ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำไปสู่การพัฒนา มีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติที่ดี และนวัตกรรมต่อสถานศึกษาอื่น องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ระบบการประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียน เช่น กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ด้วยอักษรสี กิจกรรมวันภาษาไทย วันสุนทรภู่ พัฒนาการคิดโดยใช้กิจกรรมโครงงานคุณธรรม การเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน บี บี แอล การสร้างโครงงานและชิ้นงาน ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ มีทักษะและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ผ่านกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมตามประเพณีท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อส่งเสริมความแตกต่าง และความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ประเพณี เช่น กิจกรรมอิ่มบุญอุ่นรัก กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ และพัฒนาสุขภาวะทางร่างกาย จิตใจ และสังคม การพัฒนาด้านกระบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน มีระบบบริหารจัดการโดยใช้วงจรคุณภาพด้วยกระบวนการ มิส โมเดล การพัฒนางานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆ ด้วยการอบรม พัฒนาและศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อเฟื้อต่อการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยใช้ Google Site ระบบ ดี เอ็ม ซี ระบบ ซี ซี ที ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม บี บี แอล ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีการใช้สื่อ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที และเทคโนโลยีในการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ให้นักเรียนมีส่วนร่วม กล้าคิด กล้าแสดงออกในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีเครื่องมือวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย เช่น School Miss จัดทำปพห้าด้วยคอมพิวเตอร์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ร่วมกันปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ขับเคลื่อนคุณภาพทางการศึกษาด้านวิชาการ ควบคู่กับคุณธรรม ด้วยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้ มิส โมเดล ภายใต้การบริหารจัดการที่มีคุณภาพ พัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นการเรียนรู้รายบุคคล และเรียนรู้เป็นกลุ่ม มีการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการเสริมสร้างความเข้มแข็ง โดยมีวัฒนธรรมและค่านิยมขององค์กร ในการทำงานร่วมกันเป็นทีม โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน มีคู่มือการปฏิบัติงานตามระบบประกันคุณภาพภายใน มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ผ่านระบบ Google Site มีข้อมูลที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ ที่พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา ในการส่งเสริมและช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง